เอ้ยดึงจอนอย่างเดียวเลยเว้ยตัวนี้มันจวบจ้าบจริงๆแต่จอนเขาไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับเนี่ย เออสวนมันสวนมันสวนมัน สวย สวย เอาดิเอาดิเอาดิ ยิงดิยิงดิครับก็มาดิไม่ ยังไงออโรล่ายังไง ขอเข้าถึงตัวหน่อยเถอะขอเข้าถึงตัวหน่อยเถอะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends เมืองแบงแคนอยู่สมัยหนึ่ง trying do something wrong กันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับฮีโร่ที่เรียกว่าเป็นคู่ขวัญหรือว่า signature ของเกม Mobile Legends เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือมิยะหรือว่ามีอานั่นเองนะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ยมันไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ามีไอเทมมันสามารถยิงแบบยิงได้เรื่อยๆ แล้วก็ยิงแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีไอเทมนะโอเค จริงๆ ถ้ามีไอเทมทุกตัวก็แรงหมดนั่นแหละครับโอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ตัวนี้กันครับว่าฮีโร่ตัวนี้มี skill ยังไงนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของ Miya กันก่อนนะครับ passive ของ Miya ก็คือทุกครั้งที่ Miya สร้างความเสียหายด้วย basic โจมตีเนี่ยมันจะมี stack ขึ้นบนหัวนะครับเพื่อนๆ ซึ่งหนึ่ง stack จะช่วยเพิ่มความเร็วการโจมตีให้ Miya ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดที่ห้า stack ก็คือเพิ่มความเร็วโจมตีได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อนๆอืมเนี่ยมันจะมี stack ขึ้นบนหัวแบบนี้แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า stack เราเต็มห้าปุ๊บ เวลาเราตีไปมันจะมีร่างเงาของเราออกมาช่วยสร้างความเสียหายให้เราได้นะเพื่อนๆอืม เนี่ยถ้าเราตีครบห้า stack ใช่ไหมมันก็จะเนี่ยเวลาเรายิงปุ๊บมันจะมีร่างเงาออกมาช่วยเรายิงนะครับเพื่อนๆซึ่งจะสร้างความเสียหายได้นะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งของ Miya นะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งของ Miya จะเป็นการ buff basic โจมตีของ Miya นะครับทำให้ Miya โจมตีได้สูงสุดถึงสามเป้าหมายนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป้าหมายหลักอ่ะจะโดน damage แรงนะครับเพื่อนๆส่วนเป้าหมายรองก็จะโดน damage ลดมานะครับก็คือเนี่ยทำให้ Miya สามารถยิงได้หลายเป้าหมายนะครับที่สามเป้าหมายนะครับเพื่อนๆ skill เนี่ยแล้วก็คือตัวหลักเนี่ยมันจะโดน damage ของเราแรงนะครับสำหรับ skill หนึ่งของ Miya นะครับ ต่อมาเป็น skill สองของ Miya นะครับเพื่อนๆ skill สองเนี่ยจะเป็นการยิงธนูขึ้นไปบนอากาศแล้วก็พุ่งลงมาแบบนี้นะครับซึ่งถ้าอีกฝั่งอยู่ในเนี่ยในวงกลมของเราเนี่ยอีกฝั่งจะโดนตึงไว้นะครับทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเรายิงไปเนี่ยถ้ามันลงมาแล้วอีกฝั่งอยู่ในเขต skill ของเรา มันจะทำให้อีกฝั่งเคลื่อนที่ไม่ได้ครับให้อีกฝั่งอยู่กับที่นะครับแต่ถ้าเราตึงไม่โดนนะครับเพื่อนๆเนี่ยสมมติเราโดนปุ๊บแล้วมันยิงลงมามันจะกระจายไปรอบๆนะครับอีกฝั่งจะเคลื่อนที่ช้าแทนนะครับเพื่อนๆถ้าเราใช้ skill สองโดนอีกฝั่งจะโดนตรึงไว้กับที่นะครับแต่ถ้าใช้ไม่โดนแล้วแบบตอน skill สองเสร็จใช่ไหมมันจะมีลูกดอกกระจายออกไปด้วยนะครับไอ้ลูกดอกกระจายเนี่ยมันสามารถลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูรอบๆได้นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น ulti ของ Miya นะครับเพื่อนๆ ulti ของ Miya จะเป็นการหายตัวนะครับเป็นการหายตัวแล้วก็ชะล้างสถานะต่างๆที่เราโดนนะครับสมมุติเราโดน stun อยู่เราก็กด ulti ปุ๊บมันก็หายตัวแล้วก็ชะล้างสถานะนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของ Miya นะซึ่งระหว่างหายตัวเนี่ยเราจะเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับแล้วเราจะหยุดหายตัวเมื่อเราโจมตีอีกฝั่งนะครับเพื่อนซึ่งมันหายตัวไม่นานครับหายตัวแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเมื่อเราหายตัวเสร็จแล้ว stack ของเราจะเต็มห้าเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสมมุติเราหายตัวเสร็จแล้วเห็นไหมเวลาเราตีปุ๊บ stack ของเราจะเต็มห้าแล้วทำให้เวลาเรา ulti เสร็จอะแล้วเราโจมตีสวนอีกฝั่งอะมันจะแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซต item อุปกรณ์ของตัวนี้กันครับว่ามี item อุปกรณ์ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับ Miya นะ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าตีไวนะเพื่อนๆเพราะว่าผมจะเล่น Miya ในตำแหน่งป่าหรือว่า jungle นั่นเองนะครับชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นเสียงแห่งสายลมครับช่วยเพิ่ม speed การโจมตีให้ Miya ในช่วงต้นเกมนะครับเพื่อนๆทำให้เราฟาร์มไวนะต่อมาก็จะเป็นดาบคีครับช่วยให้แบบเพิ่มอัตราคีเวลาเรายิงติดคีเนี่ยเราจะติดคีแรงมากเลยนะเพื่อนๆต่อมาก็เป็นวายุพิภพหรือว่าดาบกดนั่นเองนะครับซึ่ง item ชิ้นนี้มันมีดูดเลือดกายภาพในตัวแล้วก็มี speed โจมตีทำให้แบบเวลาเรากดใช้เราสามารถกัน damage กายภาพจากอีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะออกเป็นวิญญาณสีโลหิตนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือคีเล็กนะครับช่วยเพิ่มอัตราคีแล้วก็เพิ่ม speed โจมตีให้เราครับทำให้เราติดคีบ่อยๆเพราะว่า Miya เป็นสาย basic โจมตีนะครับเพื่อนๆเน้นอัตราคีนะครับชิ้นสุดท้ายก็จะออกเป็นดาบเขียวนะครับเพื่อนๆช่วยให้แบบเรายิงแรงมากๆเลยนะครับคือหายตัวปุ๊บยิงสวนทีอีกฝั่งมีร้องนะครับส่วน emblem ที่ผมใช้ก็จะมีสองเซตนะครับเพื่อนๆเซตแรกก็จะเป็นนักฆ่านี้นะครับก็คืออัพวิ่งไวเจาะเกราะแล้วก็ฆ่าเราได้เลือดนะครับส่วนเซตที่สองจะเป็นเซต emblem นักยิงอันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะอัพเป็นโอกาสคีอันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ speed โจมตีนะครับแล้วก็ยิงโซโลอีกฝั่งนะครับอันสุดท้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า Miya เนี่ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วครับ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับตอนแรกผมจะฟาร์มนะแต่อีกฝั่งเขาเอ้ยไม่ใช่อีกฝั่งดิฝั่งเรานี่แหละครับเขาเลือกมาแย่งฟาร์มอ่ะอืมเราก็เลยแบบต้องมา offlane นะครับ Miya ต้นเกมไม่เก่งครับเพื่อนๆพยายามฟาร์มไปให้ได้ของสัก สองถึงสาม ชิ้นนะครับ ยืนเลนให้ได้พอครับเพื่อนๆต้นเกมนะ Miya ยืนเลนแค่ยืนเลนให้ได้พอนะครับ อันนี้เราเจ็บแล้วเราออกเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย flicker นะครับเพื่อนๆ
矢とは素早き
เราจะยืนยากหน่อยครับถ้าแบบเจอชูนะในช่วงต้นเกมอะไรเงี้ย
込めれば必ず当たる。
ระวังชูโยกใส่ครับเพราะว่าเรา flicker ไปแล้วนะ
気をつけて。
โอเคเพื่อนมาใกล้แล้ว มาดิมาดิยิงฟรีนะครับพันโหล อ่าอ่าอ่าฮะ <laughs> จะตายเอานะครับ
空を飛ぶ矢がエルフたちの答えよ。
เอสเตเขาไม่ได้ออก roam นะครับเราจะไม่เกิดเอานะครับ นี่ขนาดมาด้วยกันนะเนี่ยฮัลโหลเล่นเป็นปะเนี่ยเอสเตโอ้โหสงสัยเอสเตไม่ได้ดูช่อง SAY72 แน่เลยครับ
情報は破滅をもたらす。
นี่ไง ล็อกไปดีล็อกไปดีห้าวอ่ะไอตัวเนี้ยเราอยู่สองเราห้าวกว่าเว้ย ต้นเกมพยายามอย่าตายครับเพื่อนๆฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องหิวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับรอเรามีของครับ late game เราถึงจะโหดนะ แบบช่วงแปดนาทีเนี้ยเรามีของละฮันเนาะมี warp มี warp นี่ warp อะ warp อะยิงไปดิยิงไปดิ
幾度のと情報は
ถ้าแบบเราเจอกับพวกตัว stun อะไรเงี้ยเรารอเขา stun เราก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ไงดักหน้าไปหนึ่งเรียบร้อยไปดิชู โอเคจอห์นสันมาแล้วครับอ่ามายืน warp ถอยถอยถอย <laughs> โดนโดนโดนนี่ยืน warp เหรอ แตกไปดิยืน warp อะ <laughs> เรายังไม่เกี่ยวกาดครับเราแบบเจียมเนื้อเจียมตัวไปก่อนนะครับต้นเกมนะ เอ้ย
空を飛ぶ矢がエルフたちの答えよ。
โอเคตังเราก็ได้อยู่นะครับถ้า late มานี่เราโดนชูแบบต่อยเตะต่อยเตะแป๊บเดียวเราเดี้ยงนะครับ พยายามระวังแบบพวกตัว combo แรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าชูเตะเราอะ ตอนชูกระทืบเราปุ๊บเราอย่าเพิ่ง ulti นะครับเพื่อนๆรอชูเตะเราก่อนนะครับเราค่อย ulti นะครับไม่งั้นเราจะโดน stun ต่อนะครับ
私の矢からは
นี่ไงสอยป้อมไปดิ อ้าวแบบนี้บนฟรีเลยนะครับเพื่อนๆป้อมฟรีนะครับแบบนี้ นี่ไงอ้าววิ่งมาแบบนี้ คิดว่าถึกมากมั้งฮัลโหลคิดว่าถึกมากเหรอเพื่อน <laughs> วิ่งแบบเอาหน้าถูมาเลยนะ ยังไงตามทันไหมดึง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 อันเนาะมีการหลบว่ะ มีหลบมุนว่ะเอ้ยเอาดิ slow เสร็จแล้วกัดต่อโอ้โห นี่มัน combo แบบลื่นไหลจริงๆเรียบร้อยเข้าไปละ <laughs> อ่าเรียบร้อยเจอโอเดตอีกปะเนี่ย
新月の光は永遠に輝く。
เอ้ยดึงจอนอย่างเดียวเลยเว้ยตัวนี้มันจวบจ้าบจริงๆแต่จอนเขาไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับเนี่ย เอออย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
屈服と譲歩は
สกิดนิดสกิดหน่อยนี่สกิดนิดนึงก็ยังดีนะครับ สวย เออยิงมัน
新月の光は
อืม หลบ เออ เจอค้อนไปดิเข้าหน้าไป <laughs> โอเคมาถึงเวลาของเราแล้วนะครับเพื่อนๆช่วงหลังแปดนาทีหรือหลังสิบนาทีขึ้นไปนะครับจะเป็นช่วงเวลาของเรานะครับ เพราะว่าเราจะมีของนะครับเราจะยิงแรงนะครับ
我々エルフは
โอเคไปหาเล่นกับชูข้างบนดีกว่า
越えてきた。
ผมเปลี่ยนมาออกดาบเขียวก่อนเลยนะครับ เพราะดูเหมือนถ้าเราคงไม่ได้ยืนยิงนานขนาดนั้นนะครับสำหรับตานี้นะ
任せて。
อ่าโดนอีกแล้วฟังโก้ เออสวนมันสวนมันสวนมัน สวย สวย เอาดิเอาดิเอาดิ ยิงดิยิงดิครับก็มาดิมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิเออยิงไม่ถึง <laughs> โอเคไปก่อนปล่อยสองคนนั้นเขายืนว้าไปนะ สายเกรียน
行けると思ってる。どこへ行けると思ってる。
อ่ะโมแต่พิมพ์ไปมามาตีหลอดเลยเอาหลอดเลยละกันงั้น โดนแย่งโดนอะไรช่างไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้มัวพิมพ์อยู่ไงแล้วมันก็ออโต้ตีไปนะครับ เออ ถอยมาหน่อยนิดนึง ยิงยิงยิงยับหมดอะจังหวะเนี้ยมาดิ ยังไงออโรล่ายังไง ขอเข้าถึงตัวหน่อยเถอะขอเข้าถึงตัวหน่อยเถอะ ถ้าได้ยิงมันแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบมันมันยิงธรรมดาเออหมดแต่พูดนี่ไงแตกไปหนึ่ง ติ๊กเกอร์เหรอเพื่อนเนี่ยเราก็มี ที เอ็น ซี อ่ะ อีโวตเราก็มี เนี่ย อาร์ คิว เราก็มีเพื่อน <laughs> มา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 เพื่อน โอ้โดนเรียบร้อย อันติโอเดตเขาแรงมากนะครับ ชูชูจะเข้าหลังนะ มาดิมาดิเข้าหลังเหรอเพื่อน <laughs> มาดิหรือมีดาบกดนะเพื่อน เอ้ย โอ้ยแทงเราโดนย้ำแน่นอนแบบนี้สภาพ เรียบร้อยห้าตีน <laughs> ยังเปรี้ยว เราต้องหาตำแหน่งยิงดีๆนะครับเพื่อนๆต้องรอเข้าหลังนะ
屈服と譲歩は破滅をもたらすだけだ。
โอเคต้องไปเอาฮานาบินะครับ เอาโอเดตก่อนเลยได้ปะล่ะ
新月の光は
อ่ะอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ <laughs> โอเค เรามี ulti ไว้หลบ skill อารูแล้วเราก็มี
柔らかさと強さを
ดาบกดด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ skill อารูดิ skill ของไอ้นี่นะครับ ตีป้อมเลยละกัน นี่ไงเอ้ยสวย โอ้โห ดึงแบบนี้ เรียบร้อยดิโอ้โหนี่มันฟังโก้ของแท้นี่หว่า ไปเอาหลอดดีกว่าครับเพื่อนๆ ยังไม่อยากรีบจบนะ ยังไม่ทันได้ฆ่าใครเลยอะ โอเค ได้หลอดมาแล้ว
これが狩猟の心得だ。
เอาอารูไม่เอาเหรอเพื่อน โอ้ย ไอตัวนี้มาตัวเดียวเลยเหรอ นายจวบจ้าบจังมาเพื่อน นี่ไงยิง ยิง ยิงไปดิ
空を飛ぶ矢がエレフたちの答え。
ยิง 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 เออ เจอฟังโก้เราดิ โอเค หา หาที่เข้าครับ ยิง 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 ยิงฟรี โอเค ยิงฟรีแล้วก็ออกครับเพื่อนๆ เราต้องยืนตำแหน่งดีๆนะครับ เล่น Miya นะ เพราะว่าแบบมันไม่มี skill พุ่งหรือ skill อะไรนะครับ โอเค ขอฟาร์มอีกเล็กน้อยละกัน ขึ้นบ้านยากนะครับ เพราะว่าฮานาบิเขาก็เริ่มเกิดเหมือนกันนะ เราต้องไปล้วงฮานาบินะครับเพื่อนๆ แต่เขาก็มีตัวล้วงเราเหมือนกันนะ ต้องหาที่ยืนดีๆนะครับ จอนมาแล้ว โอเค แอบป่าดีกว่า
風のごとし。祈りを込めれば必ず当たる。
ต้องต้องรอเข้าจังหวะสองนะครับเพื่อนๆ จังหวะ จังหวะแรกเข้าไปเลยไม่น่าไหวนะครับ เพราะว่าเขามีตัวจับตายหลายตัวนะครับ มีชูแล้วก็ออโรรานะครับ อีกอย่างมีโอเดตเนี่ยที่ combo มากับจอห์นสันด้วยนะครับ เอ้ยดึงมาดิเพื่อน โอเค ยิง ยิงฟรี ยิงดิ ยิงดิแบบนี้เอาชูโยก มีโยกเล็กน้อยเหรอ มีโยกเล็กน้อยถึงปานกลางเหรอครับฮัลโหล โอเค เหลือตัวหนึ่งครับ เอ้ย เหลือฮานาบินี่หว่า อันแน่มีจอน มีจอน มาดิ โอเค ดูดเลือดไปก่อนครับ ฮานาบิเขายิงพีฟรีนะครับเพื่อนๆ ยิงพีเฉยเลย <laughs> ไม่จบไง จบได้ไม่จบ มาดิ
私の矢からは逃げられない。
เออ โอเค เดี๋ยวเราหายตัวไปตีป้อมเลยนะครับเพื่อนๆ แป๊บ มาแล้วจ้า อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง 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 ฮัลโหลเพื่อน ข้างหลัง <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Miya ซึ่งเราต้องแบบหาตำแหน่งยืนดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบขาตายนะครับ ไม่มี skill พุ่ง แต่ว่ามี ulti ช่วยหลบได้ทีนึงนะครับเพื่อนๆ อืมเราก็ต้องออกดาบกดมากัน damage อีกทีนึงนะครับ แล้วก็มี flicker ไว้ใช้เพื่อหนีด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร น่าจะเป็นหลิงนะครับ คลิปต่อไปครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน
My heart rages around like an ocean in my Head because there are so many things that I left unsaid.